สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อจาก EP 2 นะจ้า ว่าสิเมือบ้าน แต่ว่าย่างมาแวะเบิ่งอีกทางหนึ่งเด้อจ้า เลี้ยวมาอีกทางหนึ่ง ทางเมือบ้านละจ้า ลองมาเบิ่ง เพราะปีที่แล้วก็เคยมาเก็บ แต่มันก็บ่หลาย แต่ว่าปีนี้หลายคัก เนี่ยจ้า ขนาดส่ำเนี่ย เอาไปผัดใส่ไข่แหมพี่น้อง แซ่บแซ่บ เนี่ยจ้ะ ตำน้ำพริกก็ได้ ก็ต้มออกจากน้ำหนึ่ง บางคนเขาก็ว่า เออ กินก็โอเค แต่กินก็สิเป็นหืนๆ จักหน่อยเนี่ยจ้ะ แบบเนี้ยจ้ะ ผัดกำลังอร่อย หลายคักทั้งนี้แหมจ้า แต่ว่าส่วนที่เหลือก็จ่งไว้ให้มันใหญ่แหมจ้า บ่แม่นว่าทำลายทุกอันเลย เฮาก็เบิ่งว่าอันไหนมันพอเอาได้ เอาบ่ได้แหมจ้า นี่ก็พอเอาได้จ้ะ อันนี้ก็แม่ค้ากำลังมักขนาดส่ำนี่แหละ พี่น้อง ขนาดกำลังขายแบบในราคาน่ะ เห็ดก็สิหนักนำ เนี่ยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เขายังบ่ทันได้ซื้อ เพราะว่าทุกปีเขาจะซื้อประมาณใกล้ๆ สิ้นเดือนหน้านะจ๊ะ แต่ว่าปีนี้อาจจะซื้อก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้เห็ดมันมาไว เพราะฝนมันตกหลายน่ะ เนี่ย เก็บไปผัด ผัดใส่ไข่ หรือว่าเฮาสิตำน้ำพริกก็ได้ ส่วนที่เหลือก็อากาศมันก็จะบ่ค่อยนั่นแน่ อากาศมันสิร้อนเนาะ ปกไว้แม่จ้ะ ปกไว้เพื่อที่ว่าเฮาสิมาเก็บอีก อันนี้มันเป็นข้างทางนำมันฝรั่งเขาย่างออกกำลังกายนี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะ ทางน้อยๆ แต่ว่าทางนี้นี่ฝรั่งเพิ่นก็สิบ่ค่อยมาปานใด เฮาก็สิเหลือไว้ให้เฮากิน แต่ว่าบางคนเขาก็มาตักบลูแบร์อยู่จ้าแถวเนี่ย เพราะว่าข่อยก็เคยมาตักไปร่อนให้ลูกค้าคือกัน ลูกค้าเขาสั่งเป็นถัง ก็เลยมาตัก แต่ว่าไข่หวานมันก็ออกคือกันเด้จ้า จะบ่รู้มันกินได้กินบ่ได้ ต้องถามหมู่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าจะบ่กล้ากินสุ่มสี่สุ่มห้า เนี่ยจ้ะ ไข่หวาน เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เพราะว่าถ้ามันกินได้มันก็ ไอ้รุ่นขาโคนๆ เนี่ยมันจะอร่อย แต่ว่าบ่เคยกินเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เอาอันนี้มันออก เอาอันฟองน้ำมันออก มันก็สิเหลือง สีหนอนมันก็สิบ่มี แต่ว่าเคยกินอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าได้ยินหมู่ว่าแบบนี้ก็แซ่บๆ เด้จ้ะ แต่ว่าบ่กล้ากิน แต่ว่าก็เอาเขาออก สงสารเขาเนาะ สงสารเขาก็เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ มันจะเกิดอยู่ใต้เฟิร์นแหมพี่น้อง เนี่ย จังซี้ เนี่ย อันนี้เจ็ดแปดดอกแล้วเนี่ยจ้ะ แต่ว่าก็สิพอเอาได้อยู่ แต่ว่าบ่เอาจ้ะ ปิดไว้ ปิดไว้ ที่เอาเฟิร์นปิดไว้ เขาเอิ้นหญ้าเฟิร์นนะจ้ะ เพราะว่าใส่ความชื้นของเขา เขาจะได้ดอกใหญ่ เนี่ย เนี่ยจ้ะ มันดอกน้อยเกินบ่ ก็เอาเฟิร์นปิดให้เขาจักหน่อย นี่ดอกประมาณนี้ก็ผัดได้ แต่ว่าตามซอกนำก้อนหินนำจั่งซี้จ้ะ ถ้ามันเริ่มผุ ประมาณเดือนสิงหา มันจะผุหลาย แล้วนี่ก็มีเชื้อ มันก็บ่อยากย่างหลาย มันจะเหยียบเชื้อแม่จ้า เบิ่ง นำจั่งซี้มันก็มีแม่จ้า เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย มันอยู่จั่งซี้ แต่ว่าพวกนี้มันจะดอกบ่ใหญ่ มันจะเตี้ย ถ้าแล้งมาก็คือมันก็ตายไปอัตโนมัติเลยเนี่ย เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในป่าชื้น ถ้าอยู่ในป่าชื้นน่ะ เขาจะดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เลยแหละ ส่ำถ้วยป่นน้อยเลยแหละ นะจ๊ะ เห็นบ่ นะจ๊ะ หลายคัก จั่งซี้ เฮาไปตำน้ำพริกได้ เพราะว่าปล่อยไว้ เพราะเห็ดรุ่นแรกมันจะเป็นจั่งซี้อะจ้ะ ปล่อยไว้ก็คือ เขาก็สิเฒ่าตายเลยอะ เพราะว่ามันจะบ่คือรุ่นที่เฮาเก็บขาย รุ่นที่เฮาเก็บขายมันจะดอกใหญ่ แต่ว่าเห็ดรุ่นแรกอะ นี่ลักษณะเห็ดเป็นแบบนี้ คือมันบานแล้วเด้พี่น้อง บานแล้วจ้า คือมาประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บรุ่นที่เหลือไว้เนี่ย คือมันบานแล้วเนี่ยจ้า จั่งซี้ จั่งซี้เขาก็เก็บขายได้ เขาถือว่าดอกนี่คือบานแล้ว เฮ็ดจั่งใดได้ เพราะมันเป็นเห็ดรุ่นแรกแหม มันก็ต้องเก็บออก ถ้าบ่เก็บออกก็คือเน่าถิ่มคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบานแล้วนี่จ้ะ เห็นปะ นี่คืออันเห็ดบาน หลายคัก สิไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่ หลายแท้ เอาไปผัดเด้ เอาไปใส่ช่องตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ก็สิได้ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเฮากินบ่ทันนะ เฮาก็ต้องใส่ฟรีซไว้ แต่ว่าอันนี้คือสิบ่ใส่ฟรีซไว้หรอกค่ะ เพราะว่าเอาไปผัด ยามไปหาเห็ดกับหมู่ ไปผัด หรือว่าตักแบ ก็สิมีเวลานั่งกินข้าวจักหน่อย ก็สิได้ผัดพวกนี้แหละจ้ะไปกิน เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นเห็ดทั้งนั้นเด้จ้ะ มึง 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 ปะ ปะ นางก็เตรียมบานออกแล้วแม่จ้ะ เตรียมบานแล้ว เนี่ย ติดหลายบ่ได้ เอามือเคลียร์หลายบ่ได้ มันเหมือนกับว่าเฮาเคลียร์แล้ว มันบ่เจริญเติบโตนะ ถ้ามันถืกมือเฮาก็ปิดไว้ แต่ว่าพวกอยู่เดินๆ น่ะเนี่ย ถึงจะบ่ถืกมือเฮานางก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ เพราะว่าถ้าแล้งมาจักหน่อย ฮ้อนจักหน่อย เขาก็สิเหี่ยวไปเลย สู้เฮาเก็บออกดีกว่า เพราะแดดประเทศนี้มันฮ้อนแฮง มันแฮงฮ้อนหลาย มันสู้บ่ไหวดอก แม้กระทั่งเห็ดก็ยังสู้บ่ไหวเลย คนที่สู้ไหวได้จั่งใดจ้านี่ คือเกิดมานิดๆ แค่เนี่ย มันก็บานแล้ว มันอาจจะเหมือนภาพบ่ค่อยชัดจักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันสะท้อนแสงนั่นแหม เนี่ย มันก็สีดอกน้อยมานำ มันสะท้อนแสงเนี่ย เชื้อหลายคัก เนี่ยจ้ะ มือก็สิสั่นแหน่จักหน่อย เพราะถ่ายเอง บ่ได้มีขาตั้งกล้อง พ่อก็หัวก็เริ่มเฮ็ด เพราะว่าแค่ย่างเบิ่งซื่อๆ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เก็บไปผัด แซ่บ ตำน้ำพริกก็แซ่บ ต้มน้ำหื้นนางออกจักหน่อย เพราะว่าบางคนเขาก็ว่ามันก็บ่มีกลิ่นหยังแหละ แต่ว่าเพื่อฆ่าแบบว่าเชื้อหรือว่าหนอนทุกอย่างที่มันสะสม บางทีมันอาจจะมี เพราะว่าก็บ่ฮู้เห็ดบ้านนี้น่ะ แต่ว่าถ้าต้มออกจักหน่อยก็สิแซ่บ ตำน้ำพริกก็สิคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮานี่แหละ หอมบ่ก็บ่หอม บ่หอมคือเห็ดตะไคร้บ้านเฮา แต่ว่าแซ่บบ่ แซ่บจ้ะ แก้ขัด แก้ขัด กลับบ้านเฮาจึงหากินแบบบ้านเฮาดีกว่า แต่ว่าความแซ่บก็โอเค แต่ว่าเห็ดขยูหวานก็สิ โอ้ย เบิ่งข่อยเหยียบ พ่อแม่พี่น้อง น่าสงสารแท้ สิแหละบ่อยากมาเบิ่งอ่ะ งามเสื้ออ่อนนางอ่ะ โอ้ย เบิ่งแน่ เนี่ยจ้า เหยียบจ้า แสงแดด เหยียบจ้า แทนที่สิได้หลาย แทนที่สิได้เกิดในภายภาคหน้า เหยียบซ้ำ เพราะว่ามันถี่ซะเหลือเกินหม่องนี้ ปีที่แล้วว่าถี่จังซี่ หม่องใดพอปิดไว้ได้ก็ปิดให้อยู่จ้า ปิดเอาหญ้าเฟิร์นปิดไว้ มันสิได้ความชื้น เพราะว่าเนี่ย จังซี้ อันนี้ นี่มันแดดเด้อจ้า มันบ่เหลืองแหม ปิดไว้ เพราะว่าถ้านางไปเจอแดดนางจะเหลือง จะเหลือง มองไปทางใดก็สิเหลืองไป แล้วก็สิมีกลิ่นส่วนโต ถ้าคนที่เขาหาประจำเขาสิรู้ว่า เออ นี่มีได้ย่างไก่ได้กลิ่น พอถ้าได้กลิ่นปุ๊บก็หา ก็สิเจอเด้จ้ะ อันนี้ นี่แหละ พวกที่มันสิบ่ได้อยู่ได้โดน เพราะมันเกิดแบบนี้แหละจ้ะ มันแดด เนี่ย เห็นปะ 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 จังซี่ นางสิอยู่ใต้ใบไม้ แต่ว่าอันนี้ก็สิอยู่ดอก สิกลายเป็นดอกใหญ่อยู่ดอก เพราะว่ามันอยู่กับหญ้าเฟิร์น อันนี้บานแล้วนี่จ้ะ อันนี้บานแล้ว เนี่ย อันนี้ก็สิเริ่มบานเลยจ้ะ เนี่ย มันอยู่กับหญ้าเฟิร์นจ้ะ เห็นปะ นางอยู่กับหญ้าเฟิร์น นางก็สิออกดอกใหญ่แหน่จักหน่อย เห็นปะจ้ะ เพราะว่าถ้าหญ้าเฟิร์นแล้วนางจะดอกใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเห็ดชุดแรก เขาต้องเก็บออก เพราะว่าตอนนี้เขาบ่ทันได้ซื้อ แต่ปีนี้เขาน่าจะซื้อไว้ เขาก็เก็บทำอาหาร แต่ว่ามันเกิดหลายปานนี้ ถ้าสิให้เฮากิน เฮาก็กินบ่ไหวเลยจ้ะ กินบ่ไหว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมันเกิดใต้เฟิร์นนะจ้ะ เนี่ย นั่นจ้ะ นี่บานแล้วเด้ เห็นบ่ ดอกบานแล้ว เอาไว้ก็คือ ต่อไปก็คือเน่าอ่ะจ้ะ เนี่ยหลายคักหมู่นี้ โอ้ย ว่าสิย่างเมือบ้าน ก็มาพ้อเห็ด ย่างไปย่างมาก็เหยียบดอกมันล่ะจ้ะ เนี่ยจ้ะ บางทีก็คาแต่เว้าก็บ่ได้เบิ่งว่ากล้องมัน เนี่ยจ้ะ มันอยู่ใต้เฟิร์นเห็นบ่ หื้อเฟิร์นขึ้น คาแต่เว้าหลายบ่ได้เบิ่งว่ากล้องมันถืกเห็ดบ่ถืกเห็ดเด้อจ้า ขอโทษหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง มันก็หลายอีหลี มันก็สะออน ถ้าพวกเจ้าไปเห็นเห็ดอัน เห็ดดำ หรือว่าเห็ดนี่คือกัน แต่ว่าไปฮอดป่ามันอีกยามมันออกนะจ้า มันเป็นแพเลยเด้ ได้หม่องละกิโล 2 กิโลเลยเด้จ้า บ่เป็นธรรมดาเด้ เห็ดบ้านนี่ มันหลายเกิน หลายเกิน แต่ว่าค่ะมีพี่น้องแม่พี่น้องคนไทยเพิ่นมา เพิ่นก็เก่ง เพิ่นเชี่ยวชาญว่าหม่องนี้มีเห็ด หม่องนี้บ่มีเห็ดจั่งซี้แหมจ้า แต่ว่าเพราะว่ามันสิเกิดหม่องเก่า แต่เห็ดอันนี้ เห็ดดำมันก็ยังเกิดทั่วไป แต่ว่าเห็ดอันนี้มันเกิดหม่องเก่า แล้ววันนี้หมู่เพิ่นก็สิฮู้ หมู่เพิ่นมา หมู่เพิ่นก็ไปแต่หม่องเก่า มันก็สิได้เห็ดมา เพิ่นก็สิได้เห็ดมาขาย ก็ดีใจนำเพิ่น ก็ถามเพิ่นแต่ว่าไปทางใดจ้า เพิ่นก็ว่าไปทางพู้นไกลๆ แต่ว่าก็ถามซื่อดอกจ้า บ่ฮู้จัก โอ้ย ง่าย บ่ฮู้จักซ้ำว่าอยู่ทางใด ถือว่ามาอยู่โดนบ่ ก็บ่มาอยู่โดนปานใดดอกจ้า แต่ว่าบ่ฮู้จักป่าย้าน แต่ว่าเพราะว่าเฮาต้องไปหลายคน ถ้าไปหลายคนกับหมู่สองคน หรือว่าสามคนจ้ะ ฮู้จักป่าอยู่จ้ะ แล้วก็บ่มีรถพร้อม ถ้าหมู่เพิ่นมีรถก็ไปนำกัน แล้วก็เอิ้นหากัน เพราะว่าหน้านี่เป็นหน้าหมากไม้ ยิ่งอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำมันมีหมีแหม มันไปไกลบ่ได้แหมจ้ะ เฮาต้องระวังเจ้าของ เฮาต้องเอิ้นกันตลอด แต่ว่าพอคนไทยเพิ่นก็มาทีละสองคนสามคน เพิ่นก็มีหมู่ เพิ่นก็ไป เพิ่นก็โอเคแหมจ้ะ เนี่ย แถวนี้หมดแล้ว แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งสิย่างสวนออกไปทางนี้ ย่างตรงออกไป สิฮอดบ้านอยู่ เบิ่งทรง แต่ว่าสิพ้อเห็ดอีกจักกลุ่มอยู่ สิเอาไปผัด สิเอาไปตำน้ำพริก ไปตำน้ำพริกสู่น้องๆเพิ่นกินละจ้ะ บางทีก็ชวนกันไปตกปลาแหน่ เก็บปลาแหน่ นี่แม่จ้ะ เนี่ย ที่ไทยเบิ่งนี่ มาทางใดก็มีแต่ปลา แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นหนทาง ทางนี้มันก็เป็นหนทางหม่องสามารถเขาเข้ามาเขากลับรถ แต่ปีนี้ถ้าป่าโล่งแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันสิมี บ่รู้ว่ามันเป็นส่วนบุคคลหรือเปล่า แล้วเขาสิมาตัดต้นสั้นๆมันออกแหม บ่ให้มันรกแหมจ้ะ มันก็เลยบ่เป็นน่าย้าน บางทีก็ยังไปเจอฝรั่งย่างออกกำลังกาย ปั่นจักรยานแหน่ มันก็เลยบ่เป็นตาย้าน ถ้าว่าถ้าเจอพวกอีกพวกหนึ่ง พวกตัวดำๆ ก็สิเป็นตาย้านแหน่ เฮาก็ต้องระวัง ฮอดเวลาเฮาก็บ่ต้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็บ่ต้องออก โอเคจ้า EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ้า สิย่างมาเห็ดจักหน้อย บัดทีนี้สิเมือบ้าน เมือบ้านอีหลี มันหลายคัก เบียนมันเนี่ย หันไปทางใดก็พ้อตั้งแต่เห็ด ถ้าเพิ่นฮู้ว่ามันขาย ว่ามันเห็ดเริ่มออกหลายแล้วล่ะ เพิ่นอาจจะซื้อก่อนกำหนด บางทีอาจจะซื้อถึงโลละ 150 150 เพิ่นอาจจะกินกำไรแหละ เพราะอยู่ในห้างเขาขาย 200 กว่าน่ะจ้ะ ปีที่แล้วเขาขาย 230 พู้นน่ะ เขามาซื้อเฮาแค่ 120 หนึ่งเนี่ย เขาที่เหลือเขาเป็นกำไรหมดเนี่ย ก็คือว่าเนาะจ้ะ เพื่อเห็ดเขาเหี่ยว หาเห็ดเขาอันนั้นพร้อม เขาก็สิได้คัดออกจั่งซี้ บางทีเขาก็สิมีกินกำไรบ้างแหละ คนเฮาค้าขายเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องทำใจ EP นี้แค่ พอไว้แค่นี้กันเด้อจ้าเด้อ สิย่างเมือบ้านจ้ะ หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อ ยามมันใหญ่เด้อจ้า แต่ว่ามาป่ายามใดก็สิถ่ายให้เบิ่งล่ะจ้ะ มันหลายคัก เป็นตาได้เงินเขาอยู่ดอกปีนี้ คิดว่าถ้ามันนะ เพราะว่าบ่มีรถ รถคู่กายคือมอเตอร์ไซค์ แต่เขาก็ลักไปแล้วจ้ะ ขี้ขโมยก็มีคือบ้านเฮาแหละจ้ะ แค่นี้เด้อจ้า หวัดดีจ้า